แนะนำแมปสำหรับแกล้งเพื่อน แมปนี้ชื่อว่าโยนสิ่งต่างๆและผู้คนนะครับ แมปนี้เราสามารถโยนสิ่งของต่างๆได้ด้วย แล้วก็เสกของได้ด้วย และเราสามารถโยนผู้เล่นได้ด้วย แค่กดจับผู้เล่นอย่างนี้แล้วสะบัดกล้องและปล่อยแบบนี้เลยนะครับ หรือจะเสกของก็ได้ ผมจะเสกแผ่นไม้นี้แล้วผมจะบินให้ดู จับแผ่นไม้ แล้วหันกล้องขึ้นนะครับ มันถึงจะบิน แล้วในแมปมันก็จะมีนี่ด้วย ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่มันสามารถขี่ได้ด้วยนะครับ เราสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อจับแล้วก็กดอีกทีนึงเพื่อโยนนะครับ แต่ผมขี่ไม่ได้ เพราะอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยจับคนโยนไปในทะเลเลยนะครับ เราสามารถจับคนออกจากไอตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็กด F ขี่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย